โอ้ อะไร สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีหมดสุผู้สุคนเนาะ พี่น้อง FC หมดสุผู้สุคนเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กับสาวเพ็ญก็บ่ได้อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้สิไปไส่ปุ๋ยมันอยู่ไฮ่เนาะ มื้อนี้เนาะ ไป ไผติดตามไปเบิ่งไฮ่กันเลย ก่อนสิไปเฮาก็แวะร้านค้าเนาะ ได้อันนี้เนาะ ก่อนจะไปไฮ่ได้อันนี้ ไปบำรุงเนาะ ก่อนจะไปไส่ปุ๋ยไร่มันต้นเนาะ มื้อนี้เนาะ ไป
ไปไฮ่เนาะ
อันนี้คือเส้นทางไปไฮ่เนาะ ข้ามสะพานจ้า ไผอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เบิ่งเด้อ ข้ามสะพาน ข้ามห้วยเนาะ ข้ามห้วยไป เดี๋ยวเฮาก็จะข้ามเห็นเขื่อนเนาะ อ๋อ อันนี้ก็ถึงเขื่อนแล้วเนาะจ้า ถึงเขื่อนแล้ว ทางไฮ่สาวเพ็ญก็สิอยู่พู้นแหละล่ะค่ะ ไฮ่สาวเพ็ญก็สิอยู่ฝั่งพู้นแหละ อยู่ฝั่งเขื่อนทางนั้นแหละ ขี่รถอ้อมเนาะจ้ะเนาะ ขี่รถอ้อม อ้อมไป ขี่รถอ้อมเขาอ้อมเขื่อนไป อ๋อ ขี่รถอ้อมเขื่อนไปเลยเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรนะ พี่เขาเรียกอะไรนะเนี่ย อะไร ปากอันนั้นเหรอ ปากเขื่อนเหรอ ปกติก็มันก็สิมีคนมาเนาะ ตอนเย็นๆ คนนักท่องเที่ยวเยอะมาก อันนี้เราก็มาฮอดไฮ่กันแล้วเนาะ ถึงไฮ่กันแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ในไฮ่เฮาก็มีบ่อเลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงกบประมาณ 200-300 ตัวนี่แหละ นั่นกบ เป็นบ่อธรรมชาติเนาะจ้ะ อันนี้ก็ทางมาไฮ่เนาะ ทางมาเถียงเนาะ ข้ามสะพานมาจะเป็นเถียงเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นกระท่อม พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำเนาะ นี่เนาะ นี่อีพ่อกะ สวัสดีค่ะพ่อ
เนี่ย พ่อ ยืมจะขึ้นหน้าเคยนมหนู
เขา
ขาจังซี่แหม
โอ้ ขาจังซี่ อันนี้กับพ่อปู่เพ็ญเด้อค่ะเด้อ <laughs> หนูถ่ายคลิป หนูถ่ายคลิป ไป หลังจากฝนตกเสร็จเนาะ หนุ่มๆ สาวๆ ก็มาเรียงตัวกัน <laughs> ทำความสะอาดตัว แต่ละตัวนี่ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้อยู่ไร่เด้อจ้า อยู่ไร่ อยู่ไร่ ฝนตกเสร็จเมื่อกี้เนาะ จ๊ะเอ๋ ยอมให้ถ่ายภาพเนาะ
เออ
มาเด้อจ้า ใส่ปุ๋ยจ้า ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังเด้อค่ะนี่ ใส่ปุ๋ยมันต้นเด้อ อันนี้อายุมันก็ประมาณเดือนกว่าๆ เนาะจ้ะนี่ เดือนมาไว้ไปตักอันนี้จ้ะ
ตักกระถ้วยเด้ ตวง ถ้วยเขามีถ้วยให้นั่นอยู่
มาชมไร่มันเด้อจ้า ชมไร่มันเนาะ อ่างปลายังบ่แล้ว ตอนนี้ก็พักเที่ยงเนาะ ยังบ่ทันแล้วอยู่ ใส่
มาแล้วฝน
ฝนมาก่อนเนาะ
ไปแค่นี้
ฝนมาก่อน คือสิแม่นมื้อนี้คือสิ
คุณ
ได้แค่เที่ยงแหละ
บ่ได้เอาบักนั้นมาให้คุณบ่
ไม่ อยู่ไฮ่กัน
ฮะ
เอา
เออ
เลี้ยงหมูป่านำเนาะค่ะเนาะ สี่ตัว คุณ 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 คุณ
น้อยตัวเจีย
คุณ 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 คุณ
หมอเด้อ พลีมอเด้อ
ซื้อคูณหมดเลยเนาะ สี่ตัว
มาเด้อ มาเด้อ แพนมาเด้อ มอได้เลย ไปเลย
ขึ้นไปกระท่อมก่อน โอ้ย ลูกเป็ด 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 โอ้ ตัวนี้บ่ได้ขังสิพ่อ
เออ ปล่อยมา
โอ้ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ในไร่ก็สิมีพะลานหินเนาะ พะลานหิน เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด
เออ มันมากินข้าวสารเบิดเลย ไก่น้อยมาจิกกิน
กินอะไร
ข้าว
ที่ตก ตอนนี้ก็กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ กลับบ้านแล้ว มันบ่ ไปใส่ปุ๋ยมันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะค่ะ บ่เอื้ออำนวย อากาศบ่เอื้ออำนวย ฝนก็ตกนี่ ตอนนี้ถึงสันเขื่อนแล้วจ้ะ นี่ อากาศมันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะ ในการถ่ายทำเนาะ สันเขื่อนงามบ่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ โอ้ย หัวกะล้านเนาะ <laughs> นี่ สิให้เบิ่งธรรมชาติเด้อจ้าเด้อ ธรรมชาติบ้านข่อย แต่มื้อใดฝนบ่ตก กะนักท่องเที่ยวกะสิหลายเนาะ คนมาเล่นหลายเต็มเลย แต่ยังบ่มีร้านขายของเนาะค่ะเนาะ แถวนี้ อากาศก็ครึ้มๆ ฝนก็เลยใส่ปุ๋ยมันบ่ได้เนาะ ก็เลยกลับ อันนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว แล้ว แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่เด้อจ้า มีคนโดยสารกลับด้วย สวัสดีค่ะ ใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะ นี่ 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 <laughs> ใครรู้จักคนนี้ เอ้ย โอ้ย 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 เนี่ย
เขื่อน น้ำเขื่อนงาม
น้ำเขื่อนงามบ่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเที่ยวเขื่อนเด้อจ้ะ เขื่อนด่าน มาเที่ยว ว่าจะไม่บอกแล้วนะว่าเขื่อนที่ไหน เออ แนะนำให้มาเที่ยวเขื่อนนะจ๊ะ เขื่อนหลาย ปลาก็หลายเด้อค่ะ ปลานิลตัวบักใหญ่ๆ เนี่ย เสียดายมืดฝนเนาะ ไปใส่ปุ๋ยมันก็บ่แล้ว ได้ใส่แต่ครึ่งกระสอบหนึ่ง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ ลุงป้าอาอา ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย